วันนี้จะหมักขาแกะนัวๆแล้วจ้ะขาแกะสามโลกว่า ดูสิว่าหมักวันนี้จะอบไหมหรือยังไงจะมากินนำกันเด้อ ล่างละกากระดาษซับให้แห้ง เราก็ใส่ทุกอย่างที่เราชอบนะจ้ะอืม การมี เอาคือบ่ออกนั่นนี่เนาะ ออริกาโน่แห้ง แล้วก็ โรสแมรี่ ตากแห้งรสดี รสเลวอะไรก็ว่ากันไปจ้ะอืม แล้วก็เกลือ ดูฐานะก็ได้แล้วกินเกลือมาจากหิมะเขาหิมะลาละหิมะลาหิมะไลหิมะลาอะไร เออ แล้วก็ ไอ้ พริกไทยดำขาวก็ใส่ไปรสจ้ะอืมถามว่าทำไมไม่หั่นเพราะว่าแม่ม่าเคยไปหาพี่มาลากับไอ้ไอ้น้อยอยู่บาลาเกน มัก กินนะแซ่บตอนอยู่นี่ก็มักกินแซ่บไปหาไอ้น้อยนะมักนั่นกับบ่ได้หั่นบัดนี้มาบ้านอีกรอบนึงมาลองหั่นหั่นแล้วมันไม่สวยนะพี่น้อง มันไม่สวยแล้วมันเนื้อมันไม่นุ่มไม่ไม่ฉ่ำเพราะว่าเหมือนเหมือนน้ำนัวน้ำนัวของเขาออกหมดนะแม่อืม ก็เลยบ่หั่น ไม่สวยด้วยแล้วก็น้ำอันนี้ก็ออกไปหมดด้วย ใส่แล้วเขาก็จังมาอัน มือแบบนวดนวดเข้ากันน้อยนึงจ้ะ รสดีใส่แล้วนะ ใส่อยู่ก่อน ใส่มือหรอกไม่ได้ใส่ถุงมือหรอก แต่ว่าถ้าเป็นปลาน่ะแม่เอมม่าจะใส่ อันนี้บางครั้งก็ใส่ถ้าเป็นปลาจะใส่เพราะว่ากลิ่นมันแรงพี่น้องปลา ถึงเขาจะใส่น้ำยาล้างมือแล้วก็บ่ค่อยออกจากมือได้กลิ่นปลามันคาวเนาะ หมักไว้สองคืนยิ่งอร่อยพี่น้อง อืมสองวันสองคืนยิ่งอร่อย แต่นี้หมักคืนเดียวนี่แหละหนึ่งวันกับคืนหนึ่ง กะพรุ่งนี้ก็จะมากินแล้วเพราะว่ามื้ออื่นร้านค้าเปิดเนาะจะไปซื้อมันฝรั่ง อืมมันฝรั่งหมดไม่มี เอาไว้ตรงไหนดีทำไมมันเต็มไปหมดเลยช่องฟรีซ เอาบนนั้นช่องฟรีซตู้เย็นเออไว้นี่เลยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะมาพบมาพ้อกับแม่เอมม่าอีกแล้วเด้อมื้อนี้แม่เอมม่าสิไปส่งเอมม่าไปเล่นกับหมู่จ้ามักขากงขาแกะไว้แล้วเราก็ โอ้โอ้ เราก็จะไปส่งลูกหาผู้บ่าวโอ้ยบ่แม่นจ้าหาหมู่ <laughs> เดี๋ยวเพิ่นได้ยินว่าผู้บ่าวมันสิด่าแม่เบิ่งดอกไม้บานแล้วพี่น้องเพราะอะไรที่แม่เอมม่าเอาหิมะออกให้เขาอ่ะ ครูครูสครูครูสภาษานอร์เวย์เนาะ คิดว่าบ้านเฮาก็มีดอกหาจักมันเรียกพุ่นน่ะสวยมากบานแล้วพี่น้องเอ้ย เนี่ย ชอบจังเลย หิมะตกอีกหน่อยนึงแหมที่เจ้าเบิงเมื่อคืนนี่ นั่นเพราะว่าอย่างตอนที่แม่เอมม่ากลับมาจากมอนเดอร์จาก ไปส่งอีเลียนาแล้วมันบอกกลับมาบ้านยังว่าเอ้ากำลังขับรถกลับมาเอ้าเอมม่า อัน หิมะตกตัวนี้ตกบางๆพี่น้องแต่ว่าหลังจากนั้นก็ตกแห้งขึ้นแหมอืม เนี่ย เอ๊ะเธอ เธอตกมาทำไมอีกยังละลายไม่หมดเลยนะ <laughs> ตกมาแล้วละลายบ้านในเบิร์ดตกมาอีกนะหลังคาก็ละลายบ้านในเบิร์ดอยู่ ไปส่งเอมม่ามาแล้วจ้าแต่ว่าอันนี้ก็ยังเป็นหมู่ยังเป็นหมู่บ้านอ่าของเพื่อนเอมม่าเด้อที่ว่าชื่อว่าซูบาสเตียนนะจ๊ะพี่น้องเห็นไหมแม่เอมม่าจะพาขึ้นไปชมวิวของมันนะวิวสวยมากอีกแล้วสวยมากอีกแล้วสำหรับแม่เอมม่าเห็นไหมคนเขากำลังลงมาส่วนนกตรงนี้เห็นว่าจ้าเนี่ยมันจะเป็นไม้ไม้ให้นกอาศัยอยู่ก็กินอยู่เป็นแบบเป็นฉันผัวเมียนะจ๊ะฉันสามีภรรยากันก็จะวาง <laughs> วางไข่ฟักไข่แต่ว่า ฤดูที่จะมาจริงๆอ่ะไม่รู้เดือนไหนเพราะว่าคุณสาเคยบอกแม่เอม่าแต่แม่เอม่าจำอะไรมันจะเต็มเลยพี่น้องเต็มเสียงห้องแซวสะเลยอืมถ้าใครอยู่บ้านแถวนี้อาจจะนอนไม่หลับนั่นแหละแต่ตอนนี้อาจจะเริ่มเริ่มกำลังมาเนี่ยเพราะว่ามันใกล้จะเข้าหน้าร้อนแล้วเนาะเออแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นของที่ของ ทางทางทางสาธารณะส่วนรวมให้ให้ให้มาดูมาชมว่าแต่ก่อนสมัยก่อนตรงนี้กับตรงนี้ข้างบนข้างล่างอ่ะคือมันเป็นอะไร อืม นี่แหละอันนี้ให้เบิ่งย่อๆได้จ้ะตรงที่แม่เอม่ายืนอยู่เนี่ยเป็นสวนหิน ฟังดีๆเด้อสวนหิน <laughs> เนี่ยนี่ไง ก็ ก้อนนี้อาจจะหล่นลงมาจากข้างบนตั้งแต่ปีพศอะไรก็ว่ากันไปจ้ะพี่น้องเนี่ยก้อนเล็กก้อนใหญ่ก็จะมีป้ายให้อ่านดูแต่ว่าบ่อ่านดอก <laughs> อ่านแล้วได้ตังค์จะอ่านอยู่เนาะ เนี่ย จะประมาณนี้แหละหน้าร้อนคนก็จะมาเล่นเยอะตรงนี้พี่น้องมาเล่นมาเที่ยว ที่ที่มาเล่นมาเที่ยวเพราะอะไรข้างบนมันเป็นประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์อะไรซ้ำรอยหรือ ไม่ปฏิวัติประวัติศาสตร์ซ้ำรอยหรือไม่ซ้ำรอยจะพาขึ้นไปเบิ่งจ้ะแล้วก็ที่คนมาเยอะก็คือเป็นจุด ท่องเที่ยวเมืองนี้ เมืองอีบูเนาะที่เจ้าปี้คนเชียงใหม่อยู่เขาจะใหญ่กว่าเมืองของ ใหญ่กว่าที่แม่เอมม่าอยู่หรือว่าใหญ่กว่าเอเนเซอร์เกนเพราะว่าเป็นเมืองที่นักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วเขาก็จะมาเที่ยวตรงนี้และมันมีร้านอาหารติดวิวทะเลสวยมากร้านอาหารพวกแม่เอมม่าก็เคยมาอยู่แต่ไม่บ่อยปีหนึ่งอาจจะครั้งหนึ่งนี่แหละพี่น้องพาขึ้นบันไดไปแล้ว นี่ไง ขึ้นบันไดก็จะเหนื่อยน้อยนึง อืมบ่น้อยแหละพี่น้องหอบแห้งๆนั่นแหละเพราะอะไรสัมภาระด้วย <laughs> นานขึ้นมาได้แค่นี้ ยังไม่ครึ่งทางเลยหอบแห้งๆแล้ว คนเดียวไม่กล้า สถานที่พามาดูวันนี้ก็คือเป็น สงครามที่ว่าเกิดสงครามโลกโลกครั้งที่สองนะจ๊ะที่ว่าประเทศนอร์เวย์ เกิดสงครามกับประเทศ เยอรมนีนะจ๊ะเยอรมันเหมือนบ้านเราเขาเรียกง่ายๆเยอรมันจ้ะ มันเป็นที่ตรงนี้เป็นประวัติศาสตร์ที่แม่เอม่าจะพามาเบิ่งจ้ะ ที่คนที่มาเที่ยวเขาก็อยากมาดูว่าเป็นยังไงประวัติศาสตร์ที่เขามีสงครามแต่ก่อนเขามีอะไรมั่งตรงจุดไหนอะไรเงี้ย เนี่ยตรงซ้ายมือตรงนั้นเขาจะมีรูเห็นรูไหมจ๊ะไปอยู่ข้างล่างนั่นแหละ เนี่ยแม่เอม่าลงมามาเบิ่งแล้วเนี่ยก็คือรูเนี่ยเป็นบ้านเป็นบ้านของสมัยก่อนเป็นบ้านไม่ใช่ของบ้านนอร์เวย์ด้วยจ้ะเป็นคล้ายๆเป็นบ้านแล้วก็เป็นหลุมหลุมหลบภัยของประเทศเยอรมนีอันนี้คือคนเยอรมนีอยู่นะจ๊ะไม่ใช่คน นอร์เวย์ แต่ก่อนก็จะมีรูดูได้ด้วยพี่น้องทีนี้พวกเด็กเด็กวัยรุ่นหรือเด็กน้อยมันดื้อมันเอาขวดโค้กเอาไม้มาแหย่เห็นบ่เนี่ยเห็นหูแค่หน่อยเดียวนึง เป็นตะยานเนาะ เห็นแล้วก็ย้านย้านความมืด โอ้ ลูกปืนไงเขาจะยิงไปทางโน้นเขาจะสายไปสายมาได้จ้ะสั่นเทเลอร์เลย อย่าคิดลึกนะจ๊ะว่าสั่นเทเลอร์เหมือนอะไร เนี่ยตรงนี้ก็คือเป็นปล่องควันนะจ๊ะปล่องควันไฟเวลาทำกับข้าวข้างล่างนะเนี่ยเอาก็เอาควันอะไรออกมาข้างนอกตรงนี้เป็นที่อยู่อาศัยช่วงสงครามรบสงครามแต่ว่าเป็นที่อยู่อาศัยของ ทหารเยอรมันเพราะว่าเขาไปเอาตัวทหารของนอร์เวย์แล้วก็ทหารของประเทศโปแลนด์มามาทำก่อสร้างตรงนี้ค่ะ เนี่ยดูหลังคาพี่น้องหลังคานะใส่ยางอย่างดียางอย่างหนากันฝนกันอะไรลงไปแล้วก็เอาดินเอาดินโปะข้างบนเนี่ยดินเริ่มลบออกไปแล้วแต่ตรงนี้ก็จะเป็นที่ขึ้นลงของทหารเบิ่งนะเห็นบ่จะเป็นบันไดบันไดเหล็กสมัยก่อนนะ อ่าเขาก็จะอยู่ข้างในอ่ะ อันนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาดูเพราะว่าได้ยินได้ยินเขาพูดภาษาอังกฤษกันแล้วก็มีล่ามเป็นคนนอร์เวย์จ้ะแต่ไม่ใช่หน้าร้อนเขาจะมาไม่เยอะวิวสวยมาก อันนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเข้าไปข้างในน่ะมันก็จะมีอ่า มีบัตรให้ขายโน่นออฟฟิศอยู่ทางขวามือเดี๋ยวแม่มาพาไปดูจ้ะเนี่ย เห็นปะ มันจะมีบัตรขายอยู่ทางโน้น แต่คิดว่าคงไม่มีใครซื้อมั้งหรืออาจจะมีอยู่พวกกลุ่มที่เข้ามาเป็นพวก tourist พวกท่องเที่ยวเยอะๆนะพี่น้องเนี่ย อาจจะเปิด แต่แม่มาก็ไม่เคยซื้อบัตรหรอกแต่ว่าตรงนู้นน่ะเขาไม่ได้ล็อกพี่น้องนะเข้าไปได้แต่ว่าวันนี้จะไม่เข้าเด้อเพราะว่าไม่ได้มากับคุณสาตอนนั้นมากับคุณสากับเอมม่ากล้าเข้าอยู่ก็ไม่มีอะไรหรอกทางไปก้อนหินให้เราเดินเข้าไปแป๊บนึงก็ออกมาแต่ว่ามันนี้บอกกล้ากลัวมีอะไรเดินตามดัก <laughs> สถานที่ตรงนี้จะเกิดขึ้นตอนเกิดสงครามโลกครั้งที่สองนะจ๊ะพี่พี่น้อง แต่ได้ให้แม่เอม่าไปอ่านแบบเอ่อไปศึกษาข้อมูลเยอะมากจากศึกษาบวาดบไหว มีอะไรมั่งเนาะในนี้ เออ เห็นไหมนี่ มันจะเป็นให้เจ้าเห็นบอลูกอันนั้น คิดว่าเป็นลูกปืนเห็นบอยาวๆนั่น อ่าหลังหลังเก้าอี้นะเห็นบอ ไผ่โทรมาเนาะ คือโทรมาอย่างนี้ มีถ้วยไหจานเก่าไหมนี่เวิงซอยกันด้วยพี่น้องเนี่ยเอากระจกไว้ส่องดูผู้ร้าย
ได้รับห่อนะ
เออเท่าไรเท่าไรราคากี่อย่างเดี๋ยวในบ้านเฮานั่น
พอได้กิน อยู่ประมาณยังยังยี่สิบยี่สิบกับสิบกว่านี่แหละครับเด็ดราคาเดี๋ยวนี้อยู่ยังยี่สิบนี่แหละ
สิบ สิบกว่า
เออช่วงลงอีหลีสิบกว่า
อืม อืม
จังหวัด ขาย
บริเวณตรงที่แม่มายืนเนี่ยก็เป็นจุดสงครามเหมือนกันเกิดขึ้นแล้วก็เดี๋ยวจะชี้ให้ดูโน้นทางโน้นเห็นบอกใกล้ๆติดติดทะเลเลยพี่น้องอันนั้นก็เป็นเขตของที่
ขายยางกันเอาสอบ
เป็นสงครามเหมือนกันเพราะแต่ก่อนมันก็จะเป็นป่าเป็นอะไรนะมันก็กว้างอย่างเงี้ยพี่น้องไม่ใช่เฉพาะตรงนี้นะคือไม่รู้กี่ตารางวาถ้าให้ศึกษานี่เยอะมากแต่ไม่ศึกษาเพราะว่าขนาดประวัตินอประวัติเมืองไทยกับพม่ารบกันค่ะซึกกันตอนใดแม่มายังไม่รู้เลยจ้ะพี่น้องอันนี้ของประเทศอื่นยิ่งไม่รู้นะเพราะว่าขี้เกียจศึกษา <laughs> อันนี้ก็คงเป็นปืนปืนสมัยก่อนมาเออเนี่ยอันไม่ค่อยปืนใหญ่เท่าไหร่ที่ผ่านมาปืนใหญ่อันนี้ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ข้อมูลไม่แน่นด้วยจ้ะไม่ค่อยมีเวลาศึกษาแล้วก็ไม่ชอบศึกษาด้านประวัติศาสตร์แต่มาวันนี้ก็คือมาเที่ยวก็เลยดูศึกษาให้ดูหน่อยหนึ่งรู้แต่ว่าสงครามจบเอ่อจบลงอ่ะวันที่สองกันยายนหนึ่งเก้าสี่ห้าแค่นี้เลยนะจ้ะ <laughs> ตอนนี้ก็มีคนประเทศเยอเยอรมนีนะพี่น้องก็มาเข้าเฮ็ดงานอยู่นอร์เวย์เขาเจ้าก็คุยกันอยู่ว่าบ่รู้ว่าเป็นหยังเขาคือรบคือแบบมีสงครามนะแต่ก่อนนะเขาก็คุยกันเลยพี่น้องก็เหมือนพม่ามาทำงานที่ประเทศเราตอนนี้แหละเออก็เหมือนคุยกันว่าเออไม่รู้เขารบเขามีสงครามกันได้ไงเนาะอะไรแบบนี้รูนี่แม่เอมม่าเคยเข้าด้วยจ้ะพี่น้องรูเนี่ย <laughs> เข้ากับคุณสากับเอมม่าจ้ะแต่แต่วันนี้ไม่เข้ากลัวจ้ะ สมอบ่เออสมอเรือบ่เหรอ แม่นบ่
ว่าสมอนสมอนที่ว่าเอาโยนถิ่มให้เรืออยู่อันนี้
ถ้าใครมาเที่ยวตรงนี้ก็จะจอดรถข้างล่างได้ที่หนึ่งแล้วก็อีกที่หนึ่งตรงฝั่งโซนทะเลที่เป็นร้านอาหารนั่นแหละที่แม่เอมม่าจอดไว้ตรงนั้นน่ะแล้วก็ถ้าใครจะมาซื้อตั๋วตอนนี้เขาปิดเนาะแต่เปิดหน้าแล้วเขาจะตรงนี้ซื้อตั๋วส่วนมากจะเป็นนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเป็นรถบัสเป็นกลุ่มเป็นทัวร์นะจ๊ะพี่น้องจะมาซื้อ
เนี่ยเนี่ยมองอันเนี้ย ปิด
แล้วก็ทีนี้เสร็จแล้วก็จะลงไปข้างล่างลมแห้งแห้งพี่น้องอืมลมแห้ง เนี่ยร้านอาหารอยู่ข้างล่างนั่น เนี่ยตรงข้างล่างซ้ายมือขวาเอ่อตรงขวามือก็เป็นที่เขาที่อยู่อาศัยของอ่าทหารเยอรมันเลยจ้ะที่แม่มาเดินเห็นไหมนี่ที่ขวามือน่ะ ที่แรกแม่มาว่าจะกินอาหารในร้านนี่แหละจ้ะพี่น้องคือชอบวิวเนาะแต่ว่าเข้าไปแล้วคนหลายแล้วมันเป็นบุฟเฟ่ และบุฟเฟ่ตอนนี้มันสี่โมงกว่าๆแล้วทีนี้อ่ ปิดหกโมงเป็นเวลาปิดหกโมงพอแม่เอมม่าไปดูแล้วเค้กมันมันไม่สวยแล้วพี่น้องอยากถ่ายรูปที่สวยเค้กไม่สวยแล้วแล้วก็อาหารนะเยอะอยู่แต่เค้กก็เริ่มบินบินบินไปเยอะนะบางบางบางถาดก็หมดแล้วแม่เอมม่ากลัวไม่คุ้มก็เลยบอกกินแล้วจะไปร้านอีกร้านหนึ่งต่อเลยจ้ะพายังหลอกเมืองนี้ก่อนไปร้านหนึ่งต่อไปกินร้านมิกดีกว่า <laughs> ควรไม่คุ้มเงินอ่ะเออสามร้อยห้าสิบมั้งบุฟเฟ่สามร้อยห้าสิบโคน
อันนี้ก็เดินสวยๆชิวๆคนเดียว หลีมองผู้มากว่ามีคนมองเราไหมหรือพ่อแม่ลูกกำลังจะขึ้นเรือ อ่า อันนี้หินทองคำยกกลับบ้านได้จ้า
ก้อนหินเหลืองสวย เรือลำนี้บ่เป็นสองสามล้านคนบ่พี่น้องดำขาวนี่ ส่วนมากถ้ามีคนมีเงินซื้อเรืออย่างเงี้ยจะเป็น วัยเกษียณเนาะจ้ะเนาะวัยเกษียณ ไม่ได้ทำงานแล้วเขาก็จะ เก็บเล็กผสมน้อยประหยัดเงินแล้วเขาก็ มาซื้อเรือบางคนก็ไม่ซื้อเรือก็ซื้อรถบ้านจ้ะพี่น้อง รถบ้านเขาไว้เที่ยวเวลาเขาเกษียณก็จะ ขับรถไปประเทศนั้นประเทศนี้อ้อมโลกก็ว่าไป ถ้ามีเรือก็ขับเรือไปเรื่อยๆนะพี่น้อง ถ้ารุ่นสามสิบ กว่าสี่สิบกว่าซื้อเรือนี่ก็คือ ต้องพ่อแม่รวยจริงถึงมีเงินซื้อเรือ ออ แต่เนี่ยต้องเป็นพวกวัยเกษียณนั่นแหละเนี่ยอันนี้จะเป็นเรือใบจะสีฟ้านะเรือใบ เรือใบก็จะไปกับทางลมเนาะ เออใช้ลมเป็นหลัก เนี่ยอันนั้นที่ว่าแม่เอมม่ามาส่งเอมม่านะจ๊ะนะ บ้านหมู่เพิ่นอยู่มองนั้นเห็นบ่ เนี่ย จะเป็นไม่ได้เรียกบ้านหรอกเป็น เป็นบ้านพักหน้าร้อนนี่แหละก็คือที่นอร์เวย์เขาจะมีกฎหมายแต่ว่าแปลกก็แปลกเนาะ แต่ว่าไม่แปลกก็ไม่แปลก คือตรงเนี้ยเขาจะอยู่ได้เฉพาะ หน้าศุกร์เสาร์อาทิตย์หรืออาจจะมาเที่ยวหน้าร้อนไปบางครั้งจะมาอยู่ตลอดบ่ได้เลยจ้ะเนี่ย เดินกลับบัดนี้พี่น้อง เบิดมือบ่เฮ็ดหยังเมียฝรั่ง เมียฝรั่งแม่เอมม่านะ อืม สารักสาหลงจ้ะสาไม่ให้ทำอะไร <laughs> เออเมียฝรั่งก็เลยไม่ได้ทำอะไรนะจ๊ะ ก็เดินสายไปสายมาแล้วเด้งหน้าเด้งหลัง ล้มพี่น้องล้มหนาวล้มขนาดล้มบ่แห้งนี่นี่ เออ แต่ว่าถุงมือกับหมวกก็เอามาอยู่หรอก เอาพ่อแม่ลูกขึ้นเรือเมื่อกี้ไปแล้วเนาะ เนี่ยที่แม่เอมม่าว่าอยากนั่งตรงนี้ก็คือถ้าเรานั่งติน ตรงติดริมหน้าต่างก็จะเห็นวิวทะเลเนาะเนี่ยเห็นบ่เนี่ยมันเต็มคนหลายก็เลยเบิ่งนางอันนี้เป็นโรงงานปลาด้วยจ้ะคือเขาเจ้าได้โรงงานปลามาคือ เป็นโรงงานปลาปากแห้ง แต่ว่าตอนนี้เขาเจ้าบ่ตากหรอกรอหน้าร้อนเนี่ยเห็นไหมเขาเจ้าจะตากแห้งเอาปลาน่ะแช่เกลือเค็มมาก แล้วก็มาตากแห้งพี่น้อง ตากเสร็จก็ไปขายพอเราจะเอาปลามาทำอาหารแล้วก็เอาปลานะมาแช่น้ำเกลือมาแช่น้ำมาแช่น้ำเปล่าให้ปลามันอืดขึ้นอืดขึ้นนะเออแล้วก็ให้มันคลายความเค็มหน่อยนึงก็มาเฮ็ดอาหารกินกับมันฝรั่งกับผักต้มกับครีมเนี่ยก็ว่าไปจ้ะนะ ร้านนี้แหละจ้าจะเข้าไปเนี่ยไม่รู้ว่าเต็มหรือเปล่ามันเต็มก็สิบ่ได้นั่งกิน เต็มก็นั่งข้างนอกได้จ้ะถ้าไม่หนาวข้างนอกว่างเยอะ
พอไม่ถึงก็ไม่พูดพร่ำทำพางนะจ๊ะพี่น้องจ่ายเงินเลยจัดการเลยจ้ะสองร้อยเก้าสิบห้าโคนจะเป็นบุฟเฟ่ต์ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งพัน บาทจะก็มีกาแฟมีของหวานให้พร้อมจ้ะแม่เอม่าว่าชอบร้านมิก เออก็คือชอบตรงเขามีของหวานมีกาแฟให้ทีหลังนะจ๊ะพี่น้องตัวพายตักไปเลยจ้ะพี่น้องบุฟเฟ่ต์จ้ะ นะ จานแรกหมดไปแล้วจ้าอุ้ยอายจังมาจานที่สองก็จะมีฮอทดอกจ้ะฮอทดอกไก่ฮอทดอกหมูอะไรก็ว่าอันนี้หมูต้มจ้ะแม่เอม่าไม่ชอบ แล้วก็จะมีแกะจ้ะอันนี้ก็คือเป็นแกะเค็มนั่นแหละเนี่ยแกะที่แบบว่าเขาหมักเกลือเค็มๆเหมือนปลาน่ะแล้วก็ไปทำเป็นแห้งแห้งทีนี้แล้วเขาก็มาแช่น้ำแช่น้ำไว้ข้ามคืนแล้วก็เอามาตุ๋น เอออันนี้มันอาหารมันจะหมดแล้วจ้ะเพราะว่าแม่เอม่ามาช้ามันเริ่มแห้งแล้วแกะเริ่มแห้งแล้วก็อันนี้เป็นโคลบี้จากโคลบี้บดอืมสเต็ปปะโคลบี้สเต็ปปะนั่นแหละแล้วก็อันนี้จะเป็นถั่วบดที่แม่เอม่าชอบชอบมากๆถั่วลันเตาเขาบดแล้วเข้าไปต้มใส่นมใส่อะไรจ้ะ แล้วก็แครอทจ้ะแครอทขาดไม่ได้สำหรับคนไดเอทเหมือนเรา <laughs> ก็เป็นผักเนาะอันนี้ก็จะเป็นเชือดข้าแกะก็เอาเนื้อกับแป้งกับมันฝรั่งอ่าผสมกันแล้วก็เอาไปจี่จ้ะคือใช้คำว่าจี่ไม่ใช่ทอดเลยจ้ะอืมอันนี้จะมาเอาแกะเพิ่มอีกจ้ากลัวไม่คุ้มเงินสองร้อยเก้าสิบห้าโคนอืมส่วนอันนี้เป็นอ่า ซูเซิร์ชจ้ะคือจำจากเนื้ออันนี้เนื้อวัวเลยเขาจะเอาไปตุ๋นไปต้มแล้วก็ใส่ซอสเกวี่ผสมด้วยกันเลยก็มากินก็แซ่บพี่น้องอันนี้แม่เอม่าก็ชอบอีกแล้วจ้ะเราก็คิดว่ามันคุ้มราคาเงินเพราะมันเป็นเนื้อนะจ๊ะเพราะส่วนมากไม่ว่าจะเป็นที่ไหนส่วนมากจะเป็นเนื้อจะแพงเนาะอันนี้น้ำเกวี่จะน้ำซอสสีน้ำตาลราดลงไปจ้ะพี่น้อง ความนัวก็อยู่ตรงนี้จ้ะ อืม จัดไปจ้ะ เออชิวๆคนเดียวกินรอลูกรอหลานจะมาหา
นัดให้เอ็มม่ากับเซบาสเตียนมาหาเพิ่นน่ะโอ้ยมีมารยาทอีหลีพี่น้อง สวัสดีค่ะว่าซั่น
กินอิ่มไปแล้วก็มาเอากาแฟนำแต่ที่นี่เขาไม่มีกาแฟ three in one ให้เรานะจ๊ะ ถ้าอยากกิน Coffee Mate อะไรก็พกมาจากบ้านจ้ะอันเนี้ยพุดดิ้งจ้ะพุดดิ้งคล้ายๆบ้านเราคาราเมลพุดดิ้งแล้วก็ชินกินใส่ใส่กับครีมครีมแบบเอามาตีให้มันขึ้นฟูนะจ๊ะพี่น้องความมันแล้วก็เข้ากันมากกับกาแฟขม
สวัสดีค่ะ อ๋อ ให้กินไอศครีมพูละอันพี่น้องเอ็มม่าว่าคนละสามสิบเก้าแม่ไม่แพงหรอกว่าท่าน เห็นเด็กผู้ชายไม่ข้างหลัง Har du ferdig plukka påskeegg, eller?
Nei,
Ikke ennå?
man skal kanskje få det i dag.
Å.
Mamma, hun har en følelse på meg at vi skal ha påskeegg i dag.
Å, ja vel. Emma ferdig for mye ขนม อืมอืม แม่มากับจิบกาแฟไปกับเด็กน้อยจ้ะพี่น้อง ผู้บ่าวเพิ่นนี่แม่เพิ่นให้ถ่ายอยู่ผู้บ่าวอย่ามาให้ถ่ายลง YouTube โอเคโอ้บ่แม่
แม่เอ็มมากับ
เป็นหมู่พี่น้องเป็นเพื่อนเนาะลืม
เอ็มมากับเอ่อ
อย่างที่บอกเราจะแม่เอม่ามาช้าเนาะวันนี้เนาะบุฟเฟ่เขาปิดห้าโมงแต่แม่เอม่ามาจ่ายเงินอีกสิบห้านาทีห้าโมงจ้ะอันนี้ก็มาเป็นของหวานจากกวนไม่คุ้มเนาะว่าเป็นข้าวต้มหวานๆมันๆแล้วก็ใส่ใส่น้ำเชื่อมหวานสีแดงอีกจ้ะพี่น้องอืมอันไหนที่มันเป็นหวานๆนะจัดไปโลดจากกลัวไม่คุ้มเงินเนาะกลัวไม่คุ้มเงินแต่ไม่กลัวอ้วนเหรอ
ก็เริ่มเก็บแล้วจ้ะพี่น้องเห็นบ่เขาเริ่มเก็บห้าโมงครึ่ง ที่จริงนะบุฟเฟ่ต์มันเลิกห้าโมง วันเนี้ยแต่ว่าแม่เอมม่ามาจ่ายตังค์ตอนสี่โมงห้าสิบได้ถามเขาว่าบุฟเฟ่ต์เลิกตอนเขาบอกว่าห้าที่จริงอะห้าโมงแต่ไม่เป็นไรเธอกินจน เธอแบบเสร็จจนอิ่มนั่นแหละเพราะพอดีเขาก็เริ่มเก็บห้าโมงครึ่งจ้ะ เนี่ยอยู่นอร์เวย์พี่น้องเอ้ยปลั๊กนี่มีทุกที่จ้ะถ้าเป็นร้านอาหารร้านอะไรอย่างเงี้ย บอกคือป่ารีดน้อยมากเนาะ หาที่ชาร์จแบตไม่มีไปเสร็จแล้วลูก ครับมาได้มา อืมถ้าอยากข้างนอกเขาจะมาอยู่ตรงนี้ตอนที่แม่มามานั่นมีคนนั่งอยู่เลยตอนนี้เขาไม่มีแล้ว หน้าร้อนยิ่งคนเยอะโอ้ยล้ม เนี่ยเนี่ยห้อยกินข้าวเจ้าจังเนี่ย เยอะ สั้น นั่นได้มาละ วันอดินนะ
God dag.
โอ้ยอ่ะ โกยเชื่อละ
Ja.
อะไรดิสโก ไปยัง นั่นรถแม่จอดตรงนั้นน่ะ ไปส่งเด็กน้อยก่อนจ้ะพี่น้องไปส่งแล้วก็แม่มาบอกให้เอม่าเล่นอีกนานไหมกี่ชั่วโมงนะ
อาที่นะ
หนึ่ง ว้ายคนไทยสิมาเอ็นจังใด หนึ่งชั่วโมงค่ะ
อันนี้ถ่ายหลังบ้านไม่ใช่หลังบ้านนะจ๊ะหลังตรงที่พ่อแม่ของเพื่อนชายไอเอมม่าอยู่เนี่ยเขาจะเรียกว่ามันมันไม่ใช่ฮิตามันไม่ใช่บ้านพักหน้าร้อนแต่เป็นเวลาที่แบบว่าเวลาเราเราฟรีเราอยากมามามาพักมาอะไรมาได้แต่อาศัยตรงนี้บ่ได้ได้จ้ะพี่น้องคืออาศัยเป็นตลอดเหมือนบ้านไม่ได้เขาไม่อนุญาตจ้ะก็คือสวยมากตรงนี้แม่เอมม่าขออนุญาตเขาถ่ายนะว่าฉันขอถ่ายลง YouTube ได้ไหมแต่ฉันไม่ได้ถ่ายในบ้านฉันถ่ายแค่ตรงหลังบ้านทะเลเขาบอกว่าได้ได้ได้อืมก็เลยถ่ายจ้ะแล้วเมื่อกี้เขาบอกว่ามีนกเป็ดมาสองสามตัวซูบาสเตียนกับเอมม่านะให้อาหารนกเป็ดโดยจ้ะพี่น้องคักน้องงาม ถ่ายโรงงานทำปลาเค็มตากแห้ง ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะจ้าเพราะว่าขับรถผ่านก็เลยจอดถ่าย
ส่งเอมม่าก็สิเบิดเตียนอยู่บ้านแล้วแม่เอมม่าจะพาไปย่างจ้ะที่แรกเมื่อกี้ขับรถไปแล้วรอบหนึ่ง มันขับรถเขาบ่ได้จ้ะพี่น้องเขาเจ้าบอกว่าเป็นเป็นถนนส่วนบุคคลเราต้องเดินไปจ้ะ นะ นะที่แม่เอมม่าพามาดู ตอนนั้นน่ะเห็นบ่ปืน เนี่ย แล้วก็ตรงนี้ก็ยังมีได้พี่น้องเห็นบ่นี่ เนี่ย เข้าไปได้ไหมเนี่ย อุ้ยเข้าไปได้อยู่พี่น้องไม่ได้ล็อก แต่ว่าบ่เข้าดอกย่าน กลัวมันจะมีอะไรโอ้ย หา ลมหิมะวะ บ่กล้าเข้าไปดอกลมหิมะจนเครื่องเข้าข้างเดียว
มาเจอป้ายแล้วจ้าเนี่ยป้ายบอกคริสตีเขาบอกว่าไปได้สองทางเนี่ยแม่มาจะพาลงไปเลยเด้อ ตรงที่ว่าเขาเอ่อเยอรมันกับนอร์เวย์หลบเลี้ยวกันนะพี่น้องมันกว้างมาถึงตรงนี้เลยเด้อ นะ แค่มาถึงตรงนี้ก็รู้แล้วว่าสวยใช่ไหมคะถึงจะเป็นภูเขาหัวโล้นติดทะเลแต่ก็สวยมากๆจ้า เนี่ยมันใช่หมดเลยเนี่ยพื้นที่เขานี่กว้างมาก แม่มาจะพาหยางไป เนี่ย ตรงนี้เขาไม่ให้ม้าเดินไปได้จ้าถนนจะพังแล้วก็ถ้ามีหมาก็ต้องใส่เชือกด้วยจ้า
ทางนี้ก็ไปได้จ้ะแต่ว่าบ่ไป จะมาทางนี้ก่อนโน่นไปขึ้นถึงก่อนเพราะอะไร ไปถึงพุ่นแล้วแม่มาจะบอกได้ว่าทำไมแม่มาถึงเลือกไปทางนี้จ้ะ มาที่ทางพุ่นพี่น้อง ฮ้อนแล้ว ถอดเสื้อก่อน เบิ่งนี่เขาเจ้าก็เตือนนี่ อ่านเอาเด้อ เตือนไประวังลมระวังอย่างสิพัดตกน้ำตกเรือก็ว่าไป ไปเบิ่งนั่งรั้วทางนี้มีอย่าง กวางสามแม่ลูกอยู่ข้างหลังแม่มาเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวจะไอ้นี่ให้ดู มันไม่กลัวคนตรงนี้ไหมสงสัยคนมาบ่อย ขนาดยังไม่มืดนะเนี่ย เห็นไหมเนี่ย
อันนี้ให้ดูน้องกวางเพลินๆนะจ๊ะภาพ ภาพอาจจะไม่ชัดด้วยเพราะว่าแม่เอมม่าซูมนะประมาณฝูงหนึ่งฝูงเล็กๆนี่จ้ะพี่น้องสามสี่ห้าตัวนี่แหละ กินหญ้าเพลินเลยเพราะว่าหิมะเริ่มละลายแล้วความสุขของกวางจ้ะ
กวางแถวนี้ไม่กลัวคนจริงๆเลย น่ารักมากครอบครัวหนึ่งพี่น้องประมาณสามตัว อาจจะลูกสามลูกสี่คนบอก หรืออาจจะเป็นลูกคนอื่น ด้วยลูกตัวอื่นด้วยเนี่ย เดี๋ยวถ้าไม่ขี้เกียจจะขึ้นตรง ภูเขาเนินนี้ให้ดูเด้อถ้าขี้เกียจก็ ไม่ได้ขึ้นโอ้แม่มาเพิ่งมาครั้งแรกเลยพี่น้องหาก็มาครั้งแรกเลย ที่ว่ามาครั้งแรกเพราะอะไรแต่ก่อนคุณสากับพากันมา กับมู กับพากันเล่นแต่เนินที่ว่า เขามีปืนใหญ่นะเนาะ อืมไม่เคยมาทางนี้แล้วทีนี้ยืนไปยืนมามันนี่เห็นคนมาพี่น้องแม่เอม่าแหมเกิดเลยมาน้ำ ไม่ใช่มันนินทาคุณสาเด้อถ้าลองไปถามเขาเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องเนี่ยเอ้ามันมีที่เดินด้วยเหรอคือชีวิตนี้ฉันมีแต่การทำงานนะคุณสานะ
ขอนินทาคุณสาแป๊บหนึ่งนะคะถึงจะนินทาแต่ก็รักคุณสามากค่ะ
เออ รู้แล้วว่าที่สวยๆถ้ามันไม่มีลมถ้ามีลมนี่มาไม่ได้เลยตรงนี้พี่น้องเพราะว่ามันจะล้มแห้งเลยแหละอืมมันจะล้มแห้งแบบมันไม่มีอะไรปกป้องไม่มีกำแพงไม่มีต้นไม้เนาะอืม นั่น มื้อหน้าน่ะคันบ่ลมแล้วหน้าร้อนน่ะอากาศดีนะอุ้ย เอากับข้าวมาทำกินตรงนี้พี่น้องคักหลายพุ่นนะ โอ้ คักคักอันนี้เป็นที่ ที่หลวงอะไรคิดว่า ที่หลวงที่สาธารณะ อืม ยังหนาวอยู่พี่น้องเห็นบ่ โอ้ย โอ้ยไปเหยียบดูสิ รู้จักม่องมาเที่ยวมาเล่นแล้วทีนี้นะ เห็นไหม อืม
คือสถานที่จริงอ่ะสวยมากๆพี่น้องของจริงนะ
เอาพูนเลย ผู้บ่าวบ่าวฝรั่งซ้ำน้อยมาปั่นจักรยานพี่น้องนะ มันก็เป็นถนนที่ท้าทายเนาะขึ้นลงขึ้นลงแหม สิกลับไปแล้วบัดนี้บ่มีอย่างพี่น้องรู้แล้วเมื่อหน้าสิพากันมายางทั้งฝุ่นเล่นอันนี้วันนี้ไปไม่ถึงเหนื่อยจะไปขึ้นเนินนั่นเด้อน่ะโพ้นนั่นเด้อขึ้นไปดูว่ามีอะไรข้างบน เผื่อมีกาแฟมีชาไข่มุกขายเนาะข้างบนน่ะ ขึ้นมาข้างบนแล้วได้จ้ะพี่น้อง อันเนี้ย ข้างบนเห็นไหม เนี่ยบ้าน เพราะว่าแต่ก่อน เอ่อมันก็สิเป็นป่านะพี่น้องนะเป็นป่าดงดิบเลยเนาะ เนี่ยเห็นบ่มองที่แม่เอม่าปืนใหญ่นะโน่น อยู่ตรงหลังคาเนี่ย มันต่ำลงไปตรงนั้นเลยจ้ะแล้วก็ที่กว้างเนี่ย คือเป็นสนามรบของเขาเลย เพราะว่า สมัยก่อนเนี่ย มันจะเป็นป่าอาจจะข้ามไปหากันใช้เวลาเป็นวันหนึ่งเลยเนาะแต่ว่าอันนี้ใช้เวลาสิบนาที อ่า อันนี้พี่บ้านเขาเขาอยู่แบบนี้ หรือว่ามองลบกระสุนลบภัยจ้ะ คือสวยมากๆเนี่ยวิวเนี่ย เพราะว่าที่เขาต้องเอาเนินเป็นอะไรอันนั้นก็เนินสูงอันนี้ก็เนินสูงเพราะว่าจะได้เห็น คู่ต่อสู้นั่นแหละ จากที่แม่เอม่าเรียนจบด้านนี้มาจ้ะโอ้ยวิวสวยสุดยอด มีแต่อึกวางพี่น้อง อึกวางเต็มเลย <laughs> เพิ่นมากินหญ้าอยู่ข้างบนเนี่ย จะลงทางไหนดีเนาะนี่เนาะ เออ มารอรับเอมม่ากับเพื่อนก่อนนี่ ให้ดูประมาณนี้แหละบ้านของเขาสีเหลืองนี่พี่น้องมาถึงบ้านแล้วจ้าพี่น้อง คิดดูแม่เอมม่านะ ให้เจ้าเบิงโอ้นางผักเศร้าเมอยก่อน เอ๊ะ อิสกอพาตลิด ไปบ่แล้ว จักหน่อยไปข้างบน อัน อันบาลาอุปปาราเซบาสเตียนมาโซเวลุมเอมาอเลสตัว
Jeg må lage thai.
อืมอยากอย่างเนาะได้ยินแต่ว่าไทยนุชเดินว่ามันอยากมาม่าไทยบ่เนาะบัดนี้ อันแม่เอม่าออกจากบ้านน่ะเขานัดให้เอม่าไปประมาณเที่ยงหรือบ่ายโมง ก็คือห้ามเกินบ่ายโมงแต่ว่าแม่เอม่าออกจากบ้านบ่ายโมงพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวก็ตัดต่อคลิปคือคลิปเนี่ยมันจะโหลดอยู่แล้วเราก็ไม่อยากโหลดใช้ สี่จี ก็รีบโหลดมันก็ซ่าไปถึงโน่นประมาณบ่ายโมงสิบห้าพี่น้องก็คือเท่ากับว่าเราออกจากบ้านบ่ายโมงเนาะตอนนี้หกเอ่อทุ่มครึ่งพี่น้อง เบิ่ง ไปคักไปแน่อีหลีได้แม่เอม่านะเออคือที่แม่เอม่าไปบ่ายโมงสองโมงสามโมงสี่โมงห้าโมงหกโมงทุ่มทุ่มครึ่งหกชั่วโมงครึ่งก็คือไม่ได้อยู่ในบ้านเขาถ้าเราไปเล่นไปหากันเนี่ยโอเคไปเยี่ยมกันแต่นี่แม่เอม่าก็อยู่ข้างนอกเราเอม่าเดินไปทำโน่นทำนี่คลิปไม่ได้ทำเลยคือคือคลิปแบบนั่งคุยเป็นสิบสิบห้านาทีไม่ได้ทำพี่น้องไม่มีเวลาแค่เดินชมวิวก็นั่งเล่นอะไรเงี้ยแล้วก็อีกอย่างวันนี้คุยกับน้องชายอีกหกนาทีอีกหกนาทีครบสองชั่วโมงพี่น้องก็จำว่าสองน้องก็เลยบ่ได้ไปใส่นั่นมาละเออแบตก็เกือบเหลือสิบสี่เปอร์เซ็นต์นั่นแหละออกจากบ้านนะอยู่ข้างนอกบ้านหกชั่วโมงครึ่งเนาะจักไม่รอไปใส่ถ้าไม่รักจริงถ้าไม่รักในการแบบทำคลิปหรือว่าอยู่ข้างนอกนี่ทำไม่ได้จ้ะไม่อย่างไรจ้ะพี่น้องคือฮอดบ้านแล้ววันนี้ซูเปอร์สเตียนจะมานอนกับเอม่าเพิ่นเล่นน้ำกันแล้วมันก็จะมานอนน้ำกันคลิปหน้าจังมาพบมาพ้อกับแม่เอม่าใหม่ขอบคุณทุกกำลังใจหลายๆด้วยจ้ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย เห็นบ่จ้ะพี่น้อง มื้อเช้านี่หิมะเต็มเลยเนี่ยแต่มันตก ละลายไปแล้วจ้ะไม่มีแล้วเห็นบ่ถ้ามันตกไม่หนานะก็จะประมาณนี้แหละโดนลมโดนฝนก็หาย